ศิลาแผงสอนเบบีดูหัวพอต หัวพอตอันนี้เป็นชิ้นเขี้ยวเลยนะครับเนี่ยชิ้นเขี้ยวเลยนะครับต้นโผล่มาแล้วใบที่สามนะครับนี่ออปติมัสสวย ความงามนี่ไม่ต้องพูดถึงสำหรับคำว่าออปติมัสเนาะนี่บอนสีเนตรนารีต้นนี้ด่างสวยมากนะครับ เนตรนารีเนาะด่างสวย อืมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับเบิดชัยนะครับวันนี้ก็ โกนหนวดเรียบร้อยแล้ว <laughs> โกนหนวดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ดูรู้สึกว่าตัวเองน่าจะตุ้ยเนาะ เออ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ทุกท่านกินข้าวอร่อยมากกินข้าวนอนอิ่มอร่อยมาก <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็อยู่ที่สวนนะครับแล้วก็ มีบอนสีมาแบ่งปันอีกแล้วแต่ เป็นแบบเบบีอะบอนสีเบบีเนาะเป็นเบบีแร่ๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองมาดู มีราคาแบ่งปันให้นะครับใครที่ชอบไม้หายาก <laughs> ไม้หายากราคาสูงมีนะครับวันนี้เดี๋ยวลองไปชมนะครับเนาะเรามายกระดับ <laughs> เราเรามายกระดับการเอฟไม้กันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้มีอะไรไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะแบ่งปันบอนสีเรามาแจ้งค่าส่งก่อนนะครับทุกท่าน ค่าส่งก็ แบบโอนเหมาเหมา ห้าสิบบาทแล้วก็เก็บเงินปลายทางเหมาเหมาหกสิบบาทนะครับผมก็ พยายามตรึงค่าส่งไว้อยู่เพราะว่าตอนนี้ค่าส่งแพงมาก <laughs> โอดครวญมากนะครับกับค่าส่งเนาะนี่ครับอันนี้ที่เห็นนี่เป็นอีกาแดงนะครับนี่ฟอร์มไว้ฟอร์มกระถางหกไว้นะครับอีกาแดง ของสวนเบิดชัยบอนสีเหลือหกกระถางสุดท้ายแล้วนะครับเหลือหกกระถางสุดท้ายเนาะเดี๋ยวไว้มาแบ่งปันกันทีหลังนะครับเดี๋ยวขอฟอร์มสวยๆก่อน มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวันนี้มีอะไรแบ่งปันนะครับ เริ่มกันที่ต้นแรกทุกท่านนี่บอนสีเนตรนารีต้นนี้ด่างสวยมากนะครับ เนตรนารีเนาะด่างสวย เออเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูเนตรนารีนี่สวยงาม ต้นนี้คือแบบ เป็นบอนทรงเตี้ยๆนะครับเลี้ยง เป็นบอนแบบไซส์ compact มาก compact มากนะครับตั้งแต่ผมเลี้ยงนี่เนตรนารีนี่ไม่เคยสูงเลย สวยนะครับพุ่มสวยด้วยนะครับ เนตรนารีกระถางนี้ไม้หัวพอตเลยไม้หัวพอตกระถางนี้เอาไปในราคาสองร้อยบาทนะครับสำหรับเนตรนารีนะครับ สองร้อยบาทนี่ดูความสวยของเขาหลอดใหม่แทงมาแล้วนะครับ บอนเหลืองในตำนานเลยนะครับนอนเนตรนารีสวยๆเลยนะครับสองร้อยบาทกระถางนี้นะครับวันนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นเบบีบอนแลแล้วกันนะครับเนาะสองร้อยสำหรับเนตรนารีนะครับ เลกาซี่ต้นนี้เจ๋งเป้งเลยทุกท่านดู โอ้ แดงนิดเดียวนะครับแดงนิดเดียวเลกาซี่กระถางนี้สวยมีสองใบไม้หัวพอต สองร้อยบาท สำหรับเลกาซี่สี่นิ้วนี้นะครับสองร้อยเขาขายกันต้นเล็กๆเนี่ยสวยๆแบบเนี้ยสามสี่ร้อยนะครับตอนนี้เลกาซี่รู้สึกว่าเห็นแอดมินกลุ่มแร กลุ่มแรไอเทมเขาหาตามเก็บกันนะครับ นี่เลกาซี่เนาะทำยากนะครับแล้วก็สวยนะครับใบ ใบสวยเลกาซี่เนาะมันก็แผลงมาจากดารานพรัตน์นั่นแหละ นี่ครับมีคนถามว่าเลกาซี่กับดาราป้ายเขียวต่างกันยังไงคุณเบิร์ตก็จะต่างกันตรงกระดูก นี่ผมก็บอกไม่ถูกแต่ดูออกแหละถ้าเป็นดาราป้ายเขียวเขาจะป้ายเขียวแล้วก็กระดูกเขาจะนูนออกมานะครับแต่ถ้าเลกาซี่คือเขาจะ เขาจะพลิ้วไปเลยนะครับนี่กระดูกเขาจะไม่ชัดนะครับเขาจะเขียวพลิ้วไปเลยนั่นแหละก็ดูออกแหละดูออกนะครับทุกท่านนี่ครับสองร้อยบาทสำหรับเลกาซี่ เบบีอีกต้นหนึ่งบับเบิลบี จี สอง <laughs> เบบีนะทุกท่านอันนี้ผมก็บอกเลยว่าเบบีนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีบอนขายจนงัดเบบีมาขายละแต่เบบีในราคาเบาๆนะครับเนาะ อ่าบับเบิลบี จี สอง เบบีกระถางนี้นะครับต้นมันเล็กเนาะเอาไปสองร้อยบาท สองร้อยนะครับสำหรับบับเบิลบี จี สอง ขอคนที่เลี้ยงเป็นนะ ถ้าเลี้ยงเป็นนี่สวยงามมากนะครับสำหรับบับเบิลบี เจนสองของผมเป็นเจนสองนะครับเหลืองสวยดูสิ แอบบอกเลยว่าเป็นเบบีแหละเนี่ยเบบีแต่มันโตแหละครับทุกท่านก็ต้องเอาไปอบไปอ่า ใส่ตะกร้าใส่ถุงอบไว้นะครับเอาไปถึงถ้าไปถึงนะยังไม่ต้องเปลี่ยนกระถางหรือว่าเปลี่ยนดินอะไรนะครับ ปล่อยให้เขาอ่าให้น้องเขาปรับสภาพนะครับอบในถุงปรับสภาพให้เขาโตก่อน งอกมาอีกสักใบหนึ่งแล้วเราค่อยเปลี่ยนกระถางนะครับไม่งั้นก็เลี้ยงให้โตไปเลย นะครับเนาะเลี้ยงให้โตไปเลยนะครับ นี่ครับสองร้อยบาทสำหรับบับเบิ้ลบับเบิ้ลบี จี สอง นะจ๊ะ เทพพระสุธราเทเทพพระสุธรา เทพพระสุธาพระสุธาแผงนะครับต้นนี้ นี่สวยงามเลยเหลืองมาละเทพพระสุธาต้นนี้แผงเนาะ แผงนะครับแต่แผงแล้วก็มีกาบด้วยมีแข้งด้วยนี่ กระถางนี้เอาไป อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วกันเทพพระสุธาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสวยเหลืองสวย นี่ด่างสวยนะครับด่างน้อยๆแบบเนี้ย ด่างน้อยๆแบบเนี้ยทุกท่าน ลูกออกมาสวยผมบอกเลยแอเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ ร้อยแปดสิบสำหรับเทพพระสุธา เนี่ยไม่ต้องเอาด่างเยอะๆไปนี่เอาด่างแบบเนี้ยด่างอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสวยเลยนะครับเนี่ย เนี่ยคือด่างเขาเรียกว่าด่างพอดีนะครับร้อยแปดสิบครับสำหรับเทพพระสุธาแผงกระถางนี้นะครับ ดารานพรัตน์แผงนี่แล้วผมจะบอกเมื่อกี้เทพพระสุธาใช่ไหมที่ผมบอกว่าด่างน้อยๆเอาไปแล้วลูกจะสวยอ่ะผมมีตัวอย่างให้ดูก็คือต้นนี้แล้วดูลูก โอ้โห ดูอันนี้ลูกของเขานะ เนี่ยแก่แดดแก่ลมเนี่ยต้นแค่นี้มีลูกนะครับเนี่ยดูเห็นไหม ลูกด่างสวยมาก ลูกเขาด่าง <laughs> ดูดารานพรัตน์แผงแล้วดูลูกเขา โอ้โห เปิดใบมาสวยเลยนะครับเนี่ย นี่นี่ต้นนี้แถมลูกให้เลยมีสองต้นเนี่ยแปลกด้วยดารานพรัตน์ดูอย่างนี้ไม่ป้ายนะแล้วดูลูก ป้ายมาสวย กระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสำหรับดารานพรัตน์แผง นี่ครับ แล้วมีลูกขึ้นมานี่อีกต้นนะเนี่ยอ่านี่นี่นี่น่าจะสามต้นนะครับมีต้นลูกด้วยแล้วลูกสวยด้วยทุกท่านเออ <laughs> แปลกตรงที่ลูกออกลูกมาสวยนะครับดารานพรัตน์แผง นี่เอาไป เอาไปเลยนะครับ ภูหินร่องกล้าดูเถอะ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะ ภูหินร่องกล้าอันนี้แยกหน่อนะครับเนาะนี่สวยงามมากโตมาจะเม็ดจะเยอะๆนะครับผมไม่มีต้นแม่ให้ดู ไม่มีต้นแม่ให้ดูเดี๋ยวจะพยายามหาต้นแม่ ในอินเทอร์เน็ตให้ดูแล้วกันของผมล้มต้นไปละ ใบ ใบจะคล้ายๆกับจันทิกานั่นแหละที่มันมีเอ่อ เม็ดเยอะๆนะครับแล้วก็ด่างนะครับภูหินร่องกล้านะครับนี่ แยกหน่อมีกระถางเดียวนั้นเนี่ยใครตามหาภูหินร่องกล้ารีบเลยนะครับตอนนี้อ่ากำลังเป็นกระแสด้วยนะครับเนี่ย หน่อนี้นะครับแบ่งให้สองร้อยบาทนะครับสองร้อยสำหรับภูหินร่องกล้านะครับนี่ อ่าเม็ดตรงเนี้ยขาวๆจะเยอะๆนะครับใบใหญ่ๆด่างสวยๆนะครับนี่ต้นนี้ด่างสวยเลยเพราะว่าเป็นแยกหน่อนะครับภูหินร่องกล้าสองร้อยบาทนะครับนี่ใครตามหารีบเลยนะครับ ซับประสานบอลแรเลยนะครับนี่แล้วดูโอ้โหรากทะลุกระถางละ นี่ครับซับประสานต้นนี้สวยเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดู โตมานี่ทองอลามเลยนะครับสำหรับซับประสานเนาะ สวยงามมากแผงมาจากศิลาหุ้มทองนะครับ ซับประสานกระถางนี้เอาไปที่สามร้อย สามร้อยสำหรับซับประสานนะครับ เบบีนะครับบอลแลแบ่งให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับซับประสานเนาะ นี่ สวยๆเลยนะครับซับประสานสวยมากผมยังหลงเลย เก็บไว้หลายต้นมากนะครับซับประสานเก็บไว้เยอะนะครับโอ้โหต้นแม่เยอะมากเพราะว่าเขาสวยโตมาสวยมากนี่ ตอนนี้เริ่มสวยแล้วนะครับนี่สีทองอลามนะครับสำหรับซับประสานเนาะ เป็นบอนแรอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บนะครับอยู่ในคอลเลกชันของอ่าศิลาหุ้มทองแผงนะครับซับประสานเอาไปในราคาสามร้อยนะครับ ออปติมัส <laughs> ออปติมัสขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูออปติมัส สวยงามมากนะครับสำหรับออปติมัสอันนี้ก็ โผล่มาแล้วใบที่สามนะครับนี่ออปติมัสสวย ความงามนี่ไม่ต้องพูดถึงสำหรับคำว่าออปติมัสเนาะ กระถางนี้แบ่งในราคา โอ้โหออปติมัสผมจะแบ่ง วันนี้แบ่งให้ในราคา สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับออปติมัสใครก็รู้นะครับออปติมัสที่ได้จากสวนผมไปนี้ห้าร้อย หกร้อยทั้งนั้น วันนี้ โปรโมชั่นแบ่งให้สี่ร้อยบาทครับสำหรับออปติมัสนะครับสวยงามเป็นบอนที่สวยตอนนี้เริ่มกัดสีมาสวยละ โอ้โห ใครตามเก็บอยู่เก็บได้เก็บนะครับสำหรับออปติมัสเนาะสี่ร้อยบาทอุ้ยทำไมแพงจังคุณเบิร์ดก็มันเป็นบอนแลแหละ <laughs> ต้นแม่มาผมได้มาโคตรแพงผมจะบอกให้ โคตรแพงเลยนะครับแล้วก็เขาก็ยังขายกันไม่หลุดห้าร้อยนะครับสำหรับออปติมัสยังไม่หลุดห้าร้อยนะครับเล็กๆใบเดียวนี่ห้าร้อยแล้วนะครับอันนี้ขายให้ในราคาสี่ร้อยบาทสองใบกับอีกหนึ่งหลอดนะจ๊ะ สุดท้ายท้ายสุด ศิลาแผงสอนเบบีดูหัวพอต หัวพอตอันนี้เป็นชิ้นเขี้ยวเลยนะครับเนี่ยชิ้นเขี้ยวเลยนะครับต้นแม่สวยมากขึ้นให้ดูเลย ต้นแม่สวยจริงๆนะครับสำหรับศิลาแผงสอน จำได้ไหมที่ผมได้มาขนาดเนี้ย สามพัน นะครับ <laughs> ตอนนี้ราคายังไม่ลง วันนั้นผมดันไปประมูลได้มาอีกต้นหนึ่งต้นเล็กกว่านี้อีก มีใบเดียวเจ็ดร้อยโอ้โห อ่ะวันนี้ศิลาแผงสอนแบ่งให้ในราคาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาททุกท่านนี่หัวพอตต้นนี้คือโตไปสวยมากยังไงก็สวย โอ้โหสวยจริงๆนะครับต้นนี้ผมรับประกันเลยต้นนี้ผมรับประกันเลยห้าร้อยบาทสำหรับศิลาแผงสอน วันนี้ก็โอ้โหสวยๆทั้งนั้นนะครับเป็นอ่าบอนสีเบบีแลแล้วกันนะครับเนาะก็แบ่งให้ในราคาจับต้องได้เอาแหละสี่ห้าร้อยก็จับต้องได้นะทุกท่าน <laughs> ไปดูในกลุ่มนะครับโอ้โหไม้หลักหมื่นหลักพันยังมีอยู่นะครับบอนสีไม่ใช่ว่า ช่วงนี้เขาจะแผ่วนะ บอนสีใหม่ๆแลแลแลอย่างพวกนี้นี่โอ้โห เจ็ดแปดร้อยนี่ถือว่าถูกแล้วนะครับเนาะพันกว่า สองพัน สามพัน ลองไปสืบดูนะครับ อ่าบอนสีที่มันถูกๆก็งานหัวไม่สวยไม่สวยอ่ะ ยี่สิบสามสิบก็พวกไม่ด่างพวกลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ถ้าเป็นบอนสวยๆจริงๆนะครับที่มันทำยากๆจำนวนน้อยๆอ่ะเขาก็ยังราคาสูงอยู่นะครับสำหรับบอนสีเนาะโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับเผื่อฟุกขายเบบีไปเผื่อฟุกเผื่อมีคนรับนะครับ <laughs> วันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ